พบกันอีกแล้วนะคะกับคู่
กับคู่ซี้ชี้
เป้า
แต่ว่าเราอ่ะมาทำที่แพลทินัมเนี่ยตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยนะ
โอ้โหช่วง
อื้อหือ
โอ้ยเราก็อยู่มานานแล้วนะ
แรกเริ่มเลย โอ้โห
ตอนนี้ก็เท่าไหร่นะ
ก็ต้องตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะ
ไม่นานขนาดนั้น
ตอนเนี้ย
แสดงว่าขายดีมาก
ดีมากทำมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้โห
โอ้
เอา
สามร้อยห้าสิบป่ะ
สามร้อยห้าสิบได้ไหม้คะ
โอ ยพิเศษไปเลยค่ะสามร้อยเราก็ให้แล้วค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสก่อนนะฮะ
โห อ่ะถอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
ฮะวันนี้เรามาทำอะไรครับ
นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่
The Platinum Fashion Mall
แท้แดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาช็อปค่ะ
ใช่ครับ
ชี้เป้ากันไปเลยที่ร้านค้าที่คุ้มค่า
ใช่
วันนี้เราจะมีกันกี่ร้าน และจะมีสินค้าประเภทไหนบ้าง เอามาดีลดีๆ
ใช่
ให้ลูกค้า เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าว่าร้านไหนบ้างนะคะ
ใช่ครับมาเลย ตอนนี้นะฮะเราจะพาคุณลูกค้านะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยไปร้านแรกก่อนเลยนะครับสำหรับร้านที่ดีลดีๆของเรา
ใช่ ชื่อร้านอะตอม แล้วก็เป็นเสื้อยืดที่ขายดีที่สุดมาทีไรต้องต่อแถวใช่อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูกันเลยชั้นสี่นะคะนะคะวันนี้
ร้านอะตอม จริงเหรอ อยากได้อ่ะ เอาละครับตอนนี้เรามาหยุดอยู่ที่ชั้นสี่นะครับซอยอะไรครับคุณน้ำ
ใช่ แคมเดนสองค่ะนะคะ
อ๋อ
อ่าตรงนี้เลยนะคะ ร้านนะคะ ชื่อร้านอะตอมนะคะ แล้วก็อยู่ตำแหน่งหัวมุมเลย
ใช่แล้วครับ
ฉะนั้นลงจากบันไดเลื่อนมานะคะ ก็จะเจอเลย แต่ถ้าขึ้นมาจากชั้นล่างนะคะ เดินอ้อมมานิดเดียวก็จะเจอที่ซอยแคมเดนสองนะคะอ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันดีกว่านะครับเพื่อ
ไปดูดีลแรกเราเลย
ใช่แล้วว่าเขาจะให้ดีลอะไรนะครับที่เป็นดีลถูกใจคุณลูกค้าแล้วก็เป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืม คุ้มค่าขนาดไหนเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพรีเจ้าของร้านเลยฮะสวัสดีคร
อ่าคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสัวัสดีค่
บ
เจ้าของร้านอะตอมตัวเป็นๆ
ะ
ใช่แล้วก่อนอื่นต้องให้เจ้าของร้านนี่คุณพรีแนะนำก่อนว่าความเป็นมาเป็นไปของร้านอะตอมเป็นยังไงนะ
นะคะ แนะนำตัวก่อน อ่า เออ
เราอ่ะเปิดโรงงานมาตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แต่ว่าเราอ่ะมาทำที่แพลทินัมเนี่ยตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลยนะ
ค่ะ อ่า โอ้โห ช่วงแรกเริ่มเลยที่ตึกเกิดขึ้นมาเลย
โอ้ยเราก็อยู่มานานแล้วนะใช่
ซึ่งของในร้านนี่เยอะมาก
อยู่กันยาวนาน
เยอะ
เยอะ
นะฮะ
มากแล้วก็มี
มากเยอะมากเลยค่ะ
คุณภาพดีมากๆเลย
ยังชอบเลยอ่ะแบบแอบจับเนื้อผ้าดูอะ
ผมหลงรักเลย
ต้องหิ้วกลับบ้านแน่นอนวันนี้
ใช่วันนี้ต้องได้สัก สิบตัว
ขอโหลหนึ่ง ชนะ
ได้เลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่าว่า
ใช่แล้วครับน่ารัก
อ่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่าคุณพี่อ่าตัวนี้
รุ่นแรกนี่ชื่อรุ่นว่าอะไรอะครับ
ตัวนี้จะเป็นผ้า super soft
นี่
Super Soft นะฮะ
ผ้าตัวนี้เนี่ย
ความดีไซน์
งานเนี่ยขึ้นห้างเลยนะคะ
ขอบที่คอน่าจะใส่สบายมาก ๆ เลยฮะ
เก็บรายละเอียดเป๊ะอ่า
ตะเข็บ
เดี๋ยวให้ดู
ดีมาก
งาน
อ่
เลยครับ
สวย
อยาก
า
ของเราเนี่ยจะเน้นผลิตส่งออกนะคะโซนยุโรปกับโซนเอเชีย
ให้คุณ ว้าว
อืม
อ่ะรุ่นที่สองฮะรุ่นแรกไปแล้ว
อ่ารุ่นที่สองเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สอง
รุ่นที่สองนี่ช่วงนี้เลยนะคะกำลังฮิตกำลังฮอตนะคะ
อ่า อ่
หนาว
ช่วงหน้าหน
า
มากช่วงนี้
าว
เหมาะกับอากาศช่วงนี้
โอ้โหเสื้อฮูดฮะ
อ่า
เลยฮูดค่ะ
เป็นผ้าสำลี ว้าวนุ่มมาก
อ่า มีความนุ่มค่ะมี
ๆ เลยครับ
ผ้านุ่มเนื้อดีมากเลยค่ะ
ความนุ่ม ใช่
โอ้โหงานสกรีนก็ดีมากเลยครับ
เป๊ะค่ะ เป๊ะ
ต่อไปครับคุณน้ำรุ่นที่
รุ่นที่สาม
อ่ารุ่นที่
สาม
นำเสนอกางเกงวอร์มค่
สาม
โอ
ะ
โอ้ยกำลังอยากได้เลยอ่ะ
้กางเกงวอร์ม เอาล่ะ เรามาเปิดราคากันดีกว่า
สามรุ่น
ทั้งสามรุ่นเลย
วันนี้เราจะได้ Deal-D กันไปที่เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวดูซิว่าเราจะ
ใช่แล้ว
Deal-D ไปได้ที่ราคาเท่าไหร่
เอารุ่นนี้
รุ่นนี้รุ่นพระเอกของเราเลยเนี่ยปกติตัวเนี้ย
พระเอกเลยทำ นี่แสดงว่าขายดีมาก
ดีมากทำมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้โห
โอ
เอาสิ
้
เอาสิ
ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อุ้ยตัวนี้ราคาขายตัวเดียวสามร้อยเก้าสิบค่ะ
อุ้ย
สามร้อยเก้าสิบ
เอาจริงๆก็ราคาก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่ายังไม่
โอ้โหก็ราคาก็ดีอยู่แล้วนะ
ราคาพอจับต้องได้นะค
ดีไง อ่
จับต้องได้
ะ
าจับฉะนั้นเรามาถึงจุดนี้แล้วณจุดจุดนี้ค่ะณจุดจุดนี้ค่ะจากสามร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ ณ จุดจุดนี้เลยฮะ ผมจะต่อเอง
วันนี้ อย่า
ให้เราต่อก่อน
ต่อทีไรแพงทุกทีเลยอย่าเลย
สาม
อยากได้เท่าไหร่คะ
เอา
สามร้อยห้าสิบป่ะ
อ่ะสามร้อยห้าสิบได้ไหม้คะ
โอ ยสามร้อยห้าสิบวันนี้มาแล้วเจอพี่โดยตรง
อ่า อ่ะฮะ
พิเศษไปเลยค่ะสามร้อยเราก็ให้แล้วค่ะ
โอ้โห
สีมีเยอะสี
อ่ะเออ
สีมี
เรามี
ใช่
กี่สีฮะ
เรามีอยู่ประมาณสิบสีได้เลยค่ะ
เออ
นู่นเลยฮะ
โอ้สี
สีเรามีเยอะมาก
โอ้โห
อืม มา Deal-D ที่รุ่นที่สองกันอ่า
ตัวนี้ ขายดีมาก
โอ้เสื้อฮูดฮะ
ค่ะเสื้อฮูด
งานสวยเสื้อฮู้ด
ตอนนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
อ่าห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะคุณต่อบ้างอะ
เอาแบบว่าแรงๆเลยนะ
แรงเลย
จบจบไปค่ะห้าร้อย
ห้าร้อยนี้ยังแพงไปค่ะ
ห้าร้อยแพงไป
ฮะ
Deal-D มาเอาไปเลยสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิ
โอ้โห
บ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ราคาเดียวกันหมดเลยคือ สี่ร้อย
สี่ร้อยห้า
ห้า
ห้าสิบบ
สิบ
สิบคร
โอ้โหโ
าท
ับ
อ้ย
สุดท้าย
อ่า
แบบสุดท้าย กางเกงวอร์มฮะ
กางเกงวอร์ม
ราคาหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ่า
คุณพรี
ราคาหน้าร้านอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะตัวนี้
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบตากล้องต่อสิ
แต่กล้องแต่กล้องบอกว่าสนใจอยากได้เอามาใส่ด้วย
เดี๋ยวเราดิวไปใส่พร้อมกัน
สี่ร้อยหรอ
เท่าไหร่สี่ร้อย
โหตากล้องต่อทั้งทีเอาละให้ไปเลยสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่า โอ้ ยแล้วนี่จะถล่มละ
ถูกแล้วถูกอีก
ใช่ได้เสื้อผ้าใส่อ่า
ใส่ได้ครบเซตเลยนะคะใส่เสื้อใส่กางเกงมีเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวเสื้อฮู้ดคลุม
ใช่
พันนิดนิดก็ได้แล้วค่ะสามชิ้น
เออแสดงว่าที่นี่ครบทั้งเสื้อนอกเสื้อในกางเกง
อืม
มีครบหมดให้ทุกคนอ่ะมาจัดกันได้เลยที่ร้านอะตอมนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาสามารถรอ
โอ้ ใช่แล้ว
F นะคะสินค้าที่เพจ
ที่เพจดี
ที่เพจได้
ของเรา
ดีนะคร
เลยค่ะ
ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำทั้ง
ับ
สาม รุ่นนี้ไปรับออเดอร์
รับออเดอร์
นะ
ที่ไลฟ์สดของเราด้วย
สำหรับ Deal-D อย่างเดียวเลยนะคะ ที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะคะ
อืม อ่า เฉพาะ Deal-D เท่านั้นเน
เออ น่ารักมากเลยครับคุณพี่
เออ
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าสะดวกนะคะ เชิญได้ที่ร้านอะตอมนะคะ อยู่ที่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ชั้นสี่แพลตินัมแล้วก็มีที่
ชั้นสี่
อืม
โบเบด้วยนะคะ
มีที่โบเบด้วยนะ
อ๋อมีที่โบเบด้วยถ้าลูกค้าสนใจสะดวก อ่า ตามสถานที่ที่แจ้งมาจะไม่ว่าจะเป็นแพลตินัมหรือว่าที่โบเบนะคะ ก็สามารถติดตามขึ้นไปที่ร้านได้เลยนะคะ
ลูกค้าถามมาว่าเฉพาะลูกค้าในกรุงเทพหรือเปล่า
โอ้ยต่างจังหวัดก็ได้นะคะ
โอ้ยได้หมด
ทั่วประเทศไทย
อืม
ทั่วประเทศ
นะครับ
อ่
ได้หมดเลยนะ
ราคานี้ถ้า
า
คะ
มาจาก Deal-D
อ่า เดี๋ยวทาง Deal-D ของเราจะพาไปชมพาไปช็อปร้านไหนกันต่อยังไง
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวสำหรับตอนนี้เดี๋ยว
ติดตามกันต่อนะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่อะตอมอ่ะ
ใช่
คุณพี่ร้าน
คุณพี่ร้านอะตอมด้วยนะ
เจ้าของร้านอะตอมกันก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
คะขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ยินดีค่ะ
มากนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปสั่งของก่อนนะ
ค่ะ
สั่งสั่งสั่ง
น้ำ โอ้โหหาตั้งนาน
อ้าว มาแล้วเหรอนี่วันนี้เราเจอร้าน Deal-D
<laughs> เอามา
ไม่ใช่เจอร้าน Deal-D เจอยังไงนี่เลยนะคะพรีเซนเตอร์น้องจ่อยจอยนะคะ
ใช่ฮะ ปกติเวลาเขายืนขายเขาก็จะยืนขายท่านี้
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เขาขายท่านี้จริงๆ